Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมบอลจากเดว่านะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับการ์ดจอที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น High End นะครับ ของ NVIDIA Quadro เลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้ว NVIDIA Quadro นะครับใน Line Up ทั้งหมดก็จะมีที่เรียกว่าท็อปสุดคือ K6000 นะครับ ตัวรองลงมานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนั่นก็คือ K5200 ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอระดับสูงทั้งคู่นะครับที่พูดไป แต่วันนี้ครับผมอยู่กับ K4200 ที่รองลงมาจาก K5200 อีก K4200 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอที่ยอดนิยมสำหรับหมู่ผู้ใช้เพื่อการทำงานในระดับมืออาชีพเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากระดับราคาค่าตัวที่ไม่สูงมากนัก ประสิทธิภาพที่ได้ออกมาเรียกได้ว่าคุ้มค่าเกินราคากับค่าตัวของมันเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนครับว่าสำหรับQuadro นะครับใน ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ยินว่า K4000 K4000 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอที่ มืออาชีพเลือกใช้งานกัน อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้ครับ ทาง NVIDIA ได้อัปเกรดเจ้า K4000 มา พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เป็นQuadro K4200 หรือว่าที่เรียกว่า Gretzky นะครับ ที่ทาง Deva Natural เพิ่งมีงานเปิดตัวกันไปเมื่อช่วงปลายเดือนก่อนนั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นครับผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องตัวจริงของตัวการ์ด รวมถึงสเปคต่างๆนะครับ ว่ามีCUDA Core เท่าไหร่ RAM เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะไปชมผลทดสอบกันนะครับ นี่คือตัวการ์ดนะครับ ตัวจริง Quadro K4200 ครับ ก่อนอื่นเลยครับผมพูดถึงCUDA Core ก่อนเลย CUDA Core นะครับมีถึง 1,344 CUDA Core นะครับแรมที่ติดตัวมาเป็นแบบ GDDR5 4 GB ด้วยกันนะครับ ก็ต้องการพื้นที่นะครับในการติดตั้งภายในเคสเพียง 1 สล็อตเท่านั้น ก็จะเห็นได้ว่าแตกต่างจากเจ้า K5200 นะครับ K5200 หรือ K6000 เนี่ยต้องการพื้นที่ติดตั้ง 2 สล็อต แต่ K4200 ตัวนี้ใช้เพียงแค่สล็อตเดียวนะครับ สำหรับเคสที่มีพื้นที่ไม่มากนักก็ยังสามารถนำเจ้า K4200 ตัวนี้ไปอัปเกรดประสิทธิภาพกันได้ และยังได้รับความแรงที่เรียกได้ว่าแรงล้นเหลือเลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับผมมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อ ด้านหลัง มี Display Port 2 พอร์ตนะครับ DVI 1 พอร์ต ถึงแม้จะเห็นว่ามี 3 พอร์ตแบบนี้ครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า Quadro ในซีรีส์ที่เรียกว่า Gretzky Series นี้ ทุกรุ่นนะครับรองรับหน้าจอถึง 4 หน้าจอด้วยกันนะครับ รวมถึงรองรับหน้าจอ 4K ด้วย นะครับ มี 3 พอร์ตทำไมถึงรองรับ 4 หน้าจอได้ พอร์ต Display Port ครับสามารถมีสายนะครับแปลง จาก Display Port 1 พอร์ตอาจจะออกเป็น DVI 2 พอร์ตนะครับ ก็ทำให้รองรับหน้าจอพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอเลยทีเดียว แต่สายแปลงนี้ไม่ได้อยู่ในชุดนะครับ ก็คงต้องหาซื้อหามาเพิ่มเติม นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการเชื่อมเมื่อกี้พูดถึงการเชื่อมต่อกับจอภาพ เราพูดถึงแน่นอนครับ PCI Express การเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดนั่นเอง ต่อไปดูพอร์ต เรียกว่าช่องไฟเลี้ยงนะครับจาก power ปกติครับอย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันว่าการ์ดจอเองจะได้รับไฟเลี้ยงมาจาก PCI Express อยู่แล้วนะครับ แต่การ์ดจอในหลาย ๆ รุ่นที่ต้องการไฟเพิ่มเติมนั่นก็เพราะว่า พลังงานนะครับที่มาจากตรง PCI Express เนี่ยไม่เพียงพอก็จะต้องมีการต่อไฟเพิ่มจาก power supply นั่นเองนะครับสำหรับ K4200 ตัวนี้ต้องการไฟเลี้ยงอีก 6 pin แต่ถึงแม้ว่าจะดูว่าเฮ้ยต้องใช้ไฟเลี้ยงนี่จะกินไฟหรือเปล่าจะร้อนหรือเปล่า แน่นอนครับ ด้วยความเป็นการ์ด Quadro นะครับ ไม่กินไฟครับประหยัดไฟ ตัวนี้นะครับมีอัตราบริโภคพลังงานนะครับที่ max เลยนะครับหรือที่โหลดสูงสุดที่เพียง 105 วัตต์เท่านั้น เมื่อเทียบกับการ์ดจออย่าง GeForce นะครับในรุ่นสูงๆ อย่างเช่น 770 780 หรือในปัจจุบันที่เป็น 970 980 ก็เรียกได้ว่าประหยัดไฟกว่าเกินเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ลำดับต่อมานะครับ หลังจากที่ได้ชมสเปคกับตัวจริงของการ์ดไปแล้ว ต่อไปครับก็จะเป็นผลการทดสอบนั่นเอง ผลการทดสอบนะครับ เราจะนำเจ้า K4002 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าก่อนหน้านี้นะครับ นั่นคือ K4000 นั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ๊ะประสิทธิภาพเนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ ครับจากที่เพื่อนๆได้ชมจบไปครับก็เป็นผลทดสอบนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าผลทดสอบของ K4002 นี้ ทำได้ดีกว่า K4000 ถึงราวๆ 20-40% ขึ้นอยู่กับโปรแกรมนะครับ แต่เรามามองกันที่การใช้พลังงาน การใช้พลังงานของ K4200 ไม่ได้ต่างจาก K4000 เลย ก็เรียกได้ว่าได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้น โดยที่ไม่ได้เสียอะไรไปนะครับ เรามาพูดถึงราคาค่าตัวเลย ค่าตัวของ K4200 นี้ มาในระดับเดียวกับ K4000 ก็เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดในทุกๆด้านนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะทดสอบ Quadro รุ่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น K4200 ตัวนี้ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับใน Line Up ในที่เรียกว่า Gretzky Line Up ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ปรากฏในด้านล่างนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากทดสอบด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถนำไฟล์งานของท่านเข้ามาได้ที่ออฟฟิศของเราที่สุขุมวิท 101/1 ครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับการ์ดจอทุกตัวของ Deva Natural นะครับ ก็อยู่ภายใต้ Premium Warranty นะครับ เสียเปลี่ยนตัวใหม่กันไปเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสบายใจหายห่วงตั้งแต่ก่อนซื้อจนถึงหลังซื้อไปใช้งานเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวดีๆ ครั้งหน้าจาก Deva Natural ครับ สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก